Hi สวัสดีครับ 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 ไม่ได้ไลฟ์สดนานมากแล้ว ว่างแหละ ไม่ว่างนะ ผมวันนี้ผมมาทำงานนะครับ ต้อง เอ๊ะวันนี้มาทำงาน เอ่อ นะครับ วันนี้ก็ เอ่มผมตอนนี้อยู่ที่ที่หน้างานแล้วนะครับ ไม่ดิ หลังงานนะครับ ตอนนี้กำลังรอเตรียมตัวนะครับผม เจอกันที่ทางเชื่อม บี ที เอส นะครับ วันนี้เรามางาน La Roche-Posay นะครับ ผมอยู่นูน สี่ร้อย นะ อ่า ใครที่มีเวลานะครับผม หรือว่ายังไงก็มาหากันได้นะครับ ตอนพวกผมน่าจะ on stage ประมาณ พี่เอิญครับ สี่โมงครึ่งใช่ไหม พี่เอิญครับ พี่เอิญครับ สี่โมงครึ่งแน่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 ๆน่าจะสี่โมงครึ่งนะ ไปกับน้องดังไหมเนาะ ใช่ ไปกับน้องดังนะครับ เพราะว่า วันนี้เรามากันสองคนนะครับ ใช่ผมถึงแล้วครับ เป็นไง พี่แอมผมสุดไหม เขานัดบ่ายโมงครึ่งผมถึงบ่ายโมง จริงอะถึงนานแล้ว แต่แค่ลงจากรถอะบ่ายโมง ใช่ครับ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้แต่งหน้าครับ ไม่แต่งหน้า นี่ยังไม่แต่งหน้าครับ ลงแค่กันแดดอย่างเดียวนะ เอ๊ะเป็นไงล่ะ <laughs> ลงแค่กันแดดอย่างเดียว เห็นไหม ลงแค่กันแดดก็ กันแดดก็ก็ดูโกโก้โอเคแล้วนะ ครับผม ใครที่มีเวลาก็มาหากันได้นะครับ อ่าโอเค นะครับ วันนี้ใครมีเวลาว่างมาหาพวกผมได้นะครับ ตอนที่ตอนตอนสี่โมงครึ่งนะครับ Hi Kazakhstan Hi Hi สวัสดีครับ นี่ กินข้าวเที่ยงยังครับ ยังไม่กินเลยครับผม ยังไม่กินเพราะว่าเพิ่งสั่งไปนะครับ สั่งเป็น ข้าว ข้าวไข่ข้นกุ้งครับ ใช่ เป็นไง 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 <laughs> บอกเป็นเมนูเลยคนถามผมก็ตอบอะ พี่เพชร พี่เพชรมาเหรอ ใครคือพี่เพชรนะครับ ก็ช่วงนี้ค่อนข้างแบบฝุ่นเยอะนะครับผม พี เอ็ม สองจุดห้า เอ่ยอะไรเอ่ย ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ แบบ ผมก็คือช่วงนี้แบบล้างจมูกบ่อยมาก ล้างจมูกแบบที่มันเป็นสายน้ำเกลือแล้วไม่ใช่สายน้ำเกลือแต่เป็นแท่งน้ำเกลือแล้ว แหย่เข้าไปจมูกแล้วก็บีบออกมาที่แบบ คนใน TikTok เขาชอบทำกันอ่ะ นี่ก็นี่ก็ทำ พี่จุงไม่สบายหรอครับเปล่าครับผมจามเฉยๆไม่มีอะไรวันนี้วันนี้วันนี้โอเคครับ แต่แบบตาจะบวมๆนิดนึง ไม่รู้ว่ามันเป็นไรผมผมบางวันผมก็ชอบ ตาไม่ว่าผมบางวันผมก็ชอบตาตี่ไม่มีไม่มีแบบไม่มีชั้นตาเห็นปะ อืมบางวันก็มีแบบตาสามชั้นบ้างอะไรบ้าง จริงนะมันแล้วแต่การนอนการพักผ่อนนะ ช่วงไหนกินแบบเค็มแบบกินเค็มเยอะๆอะไรเงี้ย มันก็จะแบบ อ่ะช่วงไหนอะยอมรับเลยถ้ากินเค็มเยอะๆมันก็จะมีตาสองชั้น เหมือนแบบพอมันบวมเกลือบวมเกลือใช่ไหม มันก็จะมันก็จะเหมือนก็จะเป่งๆอ่ะ แต่ถ้าช่วงไหนแบบกินน้ำน้อยอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนแบบ มันก็จะแบบ ผิวแล้วมันก็ตามสภาพสิ่งที่เรากินเข้าไปเนาะ สีที่จุงทำใช่ไหมครับจริงๆแล้วผมทำเป็นสี Ash Brown ครับ Ash Brown แบบ Ash Brown ก็มันเหมือนเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับแต่ตอนนี้มันก็เฟดลงมาบ้างแล้ว แต่นี่ผมคิดอยู่ว่าผมไม่ค่อยชอบสีผมนี้แบบ ชอบชอบตอนแรกที่ทำมากกว่าเพราะมันจะเป็นแบบน้ำตาลจริงๆน้ำตาลเทาจริงๆแต่ตอนนี้มันเหมือนออกเหลืองๆนิดนึง เดี๋ยวจะต้องกลับไปกลบเป็นน้ำตาลเหมือนเดิมนะครับ ใช่ บวมเกลือนะครับใครชอบกินส้มตำหรือว่ากินอะไรเค็มๆเนี่ยมันก็จะบวมเกลือนะ ถ้าไม่อยากบวมเกลือต้องกินแบบกินน้ำเยอะๆนะครับ มีสิวเม็ดนึงตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องแบบ ไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะครับ เจอกันครับ ส่วนอะไรนะ อ๋อ วาระซ่อนเร้นใช่ไหมซีรีส์ใช่ไหม ก็สำหรับใครที่ติดตามซีรีส์นะครับ Off Sky เนี่ยน่าจะเปิดต้นเดือนหน้านะครับ Off Sky ของลาลาดาวนะครับ จะเปิดต้นเดือนหน้า แล้วก็ เอ่อวาระซ่อนเร้นเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเปิดตอนไหนนะครับ ถ้าอยากดูเร็วๆนะครับ ไปทวงครับ ทวง ทวงเลย ทวงเลย เปิดกล้องวาระซ่อนเร้นได้แล้ว อะไรอย่างนี้ ได้ พวกผมพร้อมพร้อมทำงานอยู่เสมออยู่แล้ว นะครับ ทวงได้ ทวงได้ เพราะว่าจะบอกว่า ค่อนแบบค่ายค่ายเราก็ค่อนข้างส่งงานหนักนะครับผม ใช่ ส่งงานหนักก็ นั่นแหละครับ อะไรที่เราแบบ เดินแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรที่เราแบบทวงกันได้ทวงเลย น้องจุงน้องดังเปิดวาระซ่อนเร้นเมื่อไหร่ครับ อะไรอย่างนี้ก็ได้ แบบออกออกแนวอ้อนๆก็ดีนะออกแนวอ้อนๆอะไรอย่างเงี้ยอ้อนๆดีกว่าอ้อนๆอ้อนๆน่าจะน่ารักน่ารักกว่า ครับผมก็ถ้าจะเปิดกล้องอะไรยังไงก็ ฝากด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะ เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ย พวกผมก็จะเต็มที่กับงานอยู่แล้วนะครับ I just talking about the shooting of the series series. Like first one we're gonna start with Our Sky, and then like I don't know the exact date of the shooting of Warason and or Hidden Agenda นะครับ ก็ I hope you guys will keep support us until like you know shooting and during the shooting and the release, yeah นะครับ ตอนนี้ผมขอลาตัวไปก่อนนะครับผมเจอกันนะครับ เจอกันสี่โมงเย็นนะครับ ใครมาหาได้มาหากันได้นะครับ ตอนสี่โมงครึ่งนะครับ ที่ร้านเชื่อม บี ที เอส นะครับผมในงาน La Roche-Posay ยู วี หมื่นสี่ร้อยนะครับ ยู วี สี่ร้อย นะครับผมอ่า เจอกันครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆครับ